คือแล้วเขาไม่ได้ทำด้วยความตั้งใจหรือว่าอยากจะทำร้ายใครอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเข้ามาโดยที่ คือจะบอกว่าเขาไม่รู้ เขาไม่รู้จริงๆ ถ้าเขารู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรเนี่ยก็เป็นความผิดที่เขาเลี่ยงไม่ได้จริงๆ คุยอยู่ครับคุยตลอดเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าแบบ คือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เรารู้จัก น้อง รู้จักมิกรู้จักเบนซ์ดีที่สุดคือแบบให้รู้อยู่แล้วว่าในก้นบึ้งของหัวใจเจตนาของเขาไม่เคยที่คิดที่จะทำร้ายใครเพราะฉะนั้น ในขั้นตอนอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราก็ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยการให้กำลังใจเป็นหลักแต่ว่าอะไรที่มันจะต้อง เป็นขั้นตอนอะไรที่มันจะต้องดำเนินการไปเรา ก็พยายามที่จะ ช่วยเท่าที่เราช่วยได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ในวันที่เขา อาจจะมันมีความรู้สึกมากมายที่มันเกิดขึ้นแหละเพราะว่า คนเราไม่เคยอยู่มาจนเหนือไม่เคยเจอความรู้สึกแบบนี้ เขาเชื่อว่าเขาก็ต้องการกำลังใจแล้วก็อยากจะให้เรื่องราวมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เร็วๆเพราะว่า พอคนเราอยู่กับความรู้สึกนั้นนานๆนะมันไม่ดีอ่ะ
ตอนนี้พี่มิ
อย่างสภาพจิตใจของ
ไหวไหมคะ
ไหวไหมใช่ไหม ไหวนะครับเขาไหวตลอดแหละแต่ว่า เหตุดูออกอะว่าเขา มีช่วงที่เขาแบบเปลี่ยนไปเงียบลง กังวลหรืออะไรมันเกิดขึ้นอยู่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า มันยากนะกับการที่จะต้องมารับมือกับอะไรที่เขาไม่คาดคิดอ่ะ คือแล้วเขาไม่ได้ทำด้วยความตั้งใจหรือว่าอยากจะทำร้ายใครอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเข้ามาโดยที่ คือจะบอกว่าเขาไม่รู้ เขาไม่รู้จริงๆ เขาไม่รู้จริงๆแต่ว่าในเมื่อมันเป็นสิ่งที่แบบห้ามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเขาก็ยอมรับเต็มที่ว่าแบบโอเคถ้าเขารู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรเงี้ยก็เป็นความผิดที่เขาเลี่ยงไม่ได้จริงๆแต่ว่าอย่างที่บอกไปคือใน เรารู้จักเขามาตลอดทั้งชีวิตแล้วก็ทั้งสองคนคือรู้เลยใช่เชื่อว่าคนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนยังไงกันเป็นคนที่ ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใครไม่แล้วก็เขาก็จริงใจเปิดเผยทุกอย่างอยู่แล้วคือแบบทุกคนแทบจะเห็นทุกอนูของชีวิตทั้งมิกทั้งเบนทั้งครอบครัวทั้งครอบครัวเราอ่ะมันอยู่ด้วยกันมาแบบ20-30 ปีแล้วก็คือแบบเขาไม่ <laughs> ไม่ได้ทำร้ายไม่อยากทำร้ายใครอยู่แล้วคือไทยก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้มากหรือว่าอะไรแต่คือแบบหลักๆก็น่าจะเป็นให้กำลังใจมากกว่าแล้วก็จะมาจากทุกทางด้วยคือในจังหวะที่คนรู้เรื่องปั๊บ มันมีข่าวออกมาเนี่ย คนโทรเข้ามาหาไทยเยอะมากคือไม่ใช่แค่โทรมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าโทรมาอยากจะให้กำลังใจอยากจะช่วย คือแบบที่ไม่ได้คุยกันมาเป็น10-20 ปีอย่างเงี้ยโทรมาหาชายบอกจำพี่ได้ไหมพี่ทำงานอยู่ทางด้านนี้เรื่องนี้เนี่ยอยากจะช่วย แบบบอกให้โทรมาหาพี่ได้เลยพี่อยากจะคือแล้วมีอย่างเงี้ยเยอะมาก แล้วไทยก็คือสรุปได้ง่ายๆว่า คนรักมิกกับเบนซ์ทั้งนั้นเลยคือคนรอบข้างก็คือแบบ มีแต่ความเห็นใจมีแต่ความเข้าใจแล้วก็อยาก จะช่วยมากกว่าในวงการบันเทิงก็คงไม่ค่อยมีใครได้มีโอกาสเจอกับเรื่องราวแบบนี้ด้วยซ้ำ <laughs> แต่ก็แบบเข้าใจแล้วก็เข้าใจในสถานการณ์แล้วก็เห็นใจครับเราอาจจะทำอะไรได้ไม่มากก็คือ เป็นครอบครัวที่พยายามที่จะโอบกอดแล้วก็ให้กำลังใจกันมากกว่าหวังว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดีแล้วก็อยากให้เขาแบบ อยากให้เขามีกำลังใจอยากให้เขาแบบกล้า ที่จะแบบยิ้มอีกครั้งหนึ่งอยากกล้าที่จะแบบ ภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเป็นอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองยิ่งช่วงนี้คือพี่ชายมากลับมาจากอเมริกาเพิ่งกลับมาเมื่อคืนนี่เองตอนนี้เขาก็แบบพาไปเที่ยวไปอะไรกันก็คือแบบนี่แหละนี่คือบรรยากาศแล้วชายก็พลาดอีกแล้วชายก็อยู่ <laughs> ชายก็ทำงานอยู่แต่ว่าคือนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่อยากจะให้แบบ มิกกับเบนเขาได้ครอบครัวเราได้อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกัน